หนุ่มน้อยลูกอีสานคนนี้ เขาพกพาความเป็นอีสานแท้ๆมาตั้งแต่เริ่มสมัครกันเลย เราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิ คันธรรม ชื่อเล่นชื่อน้องฟุก อายุ สิบ ปี มาจากโรงเรียนจริยานุสรณ์จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ครอบครัวของผม พ่อก็ขายของแม่ก็เป็นแม่บ้าน แล้วพ่อเป็นหมอลำ แม่เป็นแดนเซอร์ คุณพ่อคุณแม่เป็นหมอลำกับแดนเซอร์ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ แล้วผมก็อยากเดินตามรอยฝันของพ่อครับ ผมจะซ้อมกับคุณพ่อทุกวัน พ่อก็จะซ้อมรำซ้อมเรื่องลูกคออักขระและเสียง
แต่งตัวแบบนี้น้องฟลุกมีใครเป็นไอดอลครับ
แต่งตัวเหมือนครูสลาครับ อยากเป็นลูกศิษย์ของครูสลา
ว้าวแต่เอ๊ะแล้วแต่งตัวแบบครูสลาเป็นไงครับ
เอาผ้าพันคอ ใส่เสื้อลายสก๊อต แล้วก็กางเกง กางเกงยีนครับ
อ้าวล่ะครับก่อนไปเจอครูสลาว่าวอีสานขอกำลังใจจากทางบ้านหน่อยครับ
พี่น้องชาวบ้านดอนเข็มครับ เป็นกำลังใจฟุกให้นะครับ ฟุกเดินตามฝันล่ะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับลูกชื่อน้องอะไรครับ
น้องฟุกครับ
น้องฟุกนะอ้าวพร้อมนะเชิญเลยลูกลุยโอ้โห
สวัสดีพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยาย ที่มาในวันนี้ หน้าเวทีก็ดีพร้อม หน้าเวทีก็ดีพร้อม กรรมการผู้มาซ้อม ผมขอย่อมือน้อมให้ฟุกนั้นได้สามพา หากว่าท่านสงสาร ให้พักดันน้อฟุกบาง ทั้งหลานน้อยสิบ่ลืม เดโนนี้
เราไม่เก่งแต่สวย
ตรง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 ตึงโต๊ะตึงตึงตรง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิ ขันธรรม ชื่อเล่นชื่อน้องฟุก อายุสิบปี มาจากโรงเรียนจริยานุสรณ์จังหวัดหนองบัวลำพู มือนี้ผมสิมาห้องเพลง หนุ่มทุ่งกระโจมทอง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
โอ้รวดเดียวจบเลยนะฟลุก ให้แต่งก่อนล่ำให้
พ่อครับ
คุณพ่อเป็นหมอลำบ่ลูก
ครับ
โอ้โหเล่นคุณพ่อเล่นเป็นอะไร
พระเอกครับ
โอ
เป็นพระเอกเลย
้
ครับ
มีชื่อไหมลูกมีชื่อในการแสดงไหมคุณพ่อมีชื่อในการแสดงไหม
โมโหครับเกิดว่าท่านครับ
บ่ท่านสิ อ๋อพอเกิดมานี่คุณพ่อก็หยุดเล่นแล้วใช่ไหมลูกอ๋อที่ร้องหมอลำเมื่อสักครู่นี่เสียงเบาไปนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในตอนร้องหนุ่มทุ่งกระโจมทองต้องอัดมาหนักกว่านี้นะลูกนะ
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
เชิญครับ
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจสาว นับปีผ่านไป ไม่มี ข่าวจากแม่สาวเมืองเพชรโสพิน หลงคอย เดียวได้ ไม่จดหมายมาบ้างช่างใจหิน สัมพันธ์จากใจ คงไกล สิ้น เมื่อกฐินทุ่งกระโจมทอง ยินข่าว ชาวกรุง หอบความรักหมายมุ่งสู่ใจ น้อง
อื้อหือ
แล้วบนทุ่งกระโจม ที่คอยจอง ก็คงร้องไห้ไปทุกวัน
โอ้ น้องฟลุ๊ก ที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี่เจ็บในใจจริงๆหรือเปล่าลูก มันเหมือนสูญเสียคนรักจริงๆเลยเจ็บปวดในใจจริงๆหรือเปล่า หรือแสดง
แสดงครับ
แสดงเอาบอก
ครับ
โอ้ครูว่ามันเรื่องอีหลีได้ป่ะงั้น
โอ้แสดงดีเนาะ
พี่จังไห้อีหลีนี่ไหม คักขนาดเนาะ
ครับ
อ่ะพี่โน้ตครับ
ชอบเสียงอ่ะ แล้วมันมีลูกลูกคอแบบเออมันมีของความเป็นเด็กอีสานมาผสมปนเปกับเพลงนี้ได้
ครับ
และสิ่งที่มันน่าน่าทึ่งที่สุดออกมาเกริ่นเป็นหมอลำแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งภาคกลางของคุณเสรีรุ่งสว่าง ทำได้ดีอ่ะ
ครับ
ดีเลยแหละ
ซีเรียสมาก
แต่ว่าแต่เพลงอื่นๆจะร้องเป็นอย่างไรไม่รู้นะแต่วันนี้ได้ใจลุงโน้ตแล้วลูก มักขนาด
ครับ
ครับผม
ขนาด
ขอบคุณครับ
ที่สุดครับ
ค่ะฟลุกครับ
ครับ
ชอบอารมณ์เพลงมากเลยนะลูกนะ
ครับ
คือ feel มันเหมือน ไหมไทยร้องเพลงเสรีรุ่งสว่างอะนะร้องหนุ่มทุ่งกระโจมทองมันมีความเป็นอีสานในเสียงของเราแล้วก็อารมณ์เพลงดีมากร้องถูกหมดชัดถ้อยชัดคำถูกหมดเลยลูก
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่จะต้องทำต่อไปนี้ก็คือหาประสบการณ์
ครับ
เรียนรู้และฟังเพลงเยอะๆ แล้วหนูจะได้รู้รายละเอียดลูกขยี้บางลูกที่เขาทำกันลูกที่เพลงลูกทุ่งเขามีกัน ความสามารถแบบนี้พรสวรรค์แบบนี้
ครับ
พี่สุว่าไม่ยากเลยสำหรับฟลุก
ครับ
เรียนรู้ต่อไปนะลูกนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ครูฟังน้องฟลุกร้องเพลงตั้งแต่ตอนเกริ่นหมอลำแล้วก็ต่อด้วยหนุ่มทุ่งกระโจมทองนี่ต้องสรุปในใจว่าเป็นคนที่ร้องไม่ผิด
ครับ
แต่ยังไม่เก่ง
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะลูก
ครับ
หมอลำก็ไม่ผิดเลยนะทำนองสังวาสอะไรต่างๆถูกต้องหมดเพียงแต่ว่าที่บอกว่ายังไม่เก่งคือลูกคอยังไม่มา พลังยังไม่มาเสน่ห์บางอย่างยังไม่มา
ครับ
แต่พื้นฐานถูกต้องหมดและที่ครูชอบก็คืออารมณ์เพลง เอาดนตรีลงนี่โอ้โหยังกับเป็นไอ้หนุ่มเสียคนรักจริงๆเลยฟังแล้วเชื่อนะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องดีทั้งหมดแล้วก็ครูเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือย่ามห้องน่ะ ย่าหนายุงหลาย
ครับ
ตอนนี้ก็ยังยุงอยู่
ครับ
เคยยิ้มใส่แว่นบ้างปะ
เฮ้ยครับ
มีคนทวงบ่ว่าคิวมันจอดกันตลอด
บอครับ
เอองั้นให้ครูทักเป็นคนแรกเนาะ
ครับ
ถ้าตรงนี้ไม่ไม่ยุ่งเหยิงเกินไปเวลาร้องอารมณ์เพลงจะพาฟลุกหล่อมากและก็ดูดีมากนะลูก
ครับ
อ่ะให้กำลังใจก่อนตัดสินถ้าสมมติว่าได้สามผ่านเนี่ยอยากได้อะไรลูก
อยากได้ลายเส้นของครูสลาในผ้าพันคอผมครับ
อ๋อ
โอ้
อ่ะงั้นตัดสินพี่ว่ามีสิทธิ์จะได้ลายเซ็นไหม
ตัดสินก่อน
พร้อมกันเลยนะครับ
ถ้าเกิดลุงโน้ตไม่ให้ผ่านเราก็ไม่ได้ลายเซ็นเนี่ย
อ๋อไม่ได้สิ
ก็ไม่รู้เอาสุนารีก่อนแล้วกัน
งั้นเอาทีละคนแล้วกันครับ
เออ
อยากให้หลานได้ลายเซ็นเป็นที่ระลึกและอีกอย่างหนึ่งเขาก็เก่งมีความสามารถด้วยผ่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมให้ก่อนดีกว่าผมผมอยากแจกลายเซ็น
อ๋อครับ
<laughs> ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ที่พี่แล้วครับ
ถ้าสามผ่านเราจะได้ลายเซ็นจากครูสลาใช่ไหม
ครับ
ตกลงกันนิดได้ไหม
ครับ
ถ้าผมให้ผ่านขอเซ็นด้วยได้ไหม อยากเป็นที่รักของคนอื่นได้ไหมขอเซ็นด้วยได้ไหม
เซ็นทั้งสามคนได้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้
ผ่านครับ
ผมครับ
อ่าแล้วครับสามผ่านนะฮะ ลายเซ็นพร้อมไหมลูก
ผมครับ
พร้อมนะตรงไหนดีตรงผ้าใช่ไหมลูกอ่าเดี๋ยวไปลุงพันธ์พาไปเลยนะครับ
ต้องขอชื่นชมหนุ่มน้อยจากแดนอีสานคนนี้ครับที่รักในความเป็นอีสานและถิ่นฐานของตัวเองปรบมือให้เลยครับน้องฟลุก